โปรแรงไฟลุกลดสูงสุด ห้าแสนหกหมื่น บาท สำหรับคันแรกนะคะเป็น MG Extender ค่ะ สี่ ประตูแกน X เกียร์ออโต้ โฟร์ Wheel ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะรถใหม่ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ประหยัดถึง ห้าแสนหกหมื่น บาทนะคะ เราขายเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ ได้ตัวท็อปไปเลยนะคะ สำหรับคันต่อมานะคะเป็น MG Extender เช่นกันค่ะ สี่ ประตูแกน X เกียร์ออโต้ โฟร์ Wheel นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้รถใหม่อยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซื้อวันนี้นะคะประหยัดถึง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เราขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ